DBL Sport ออกรถเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หรือเลือกชุดแต่งเต็มคันแบบนี้เลยนะคะ หรือราคาพิเศษ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ กับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ มาชมชุดแต่งกันค่ะ อันนี้ชุดแต่ง Raptor นะคะหล่อดุๆแบบนี้เลยนะคะ เลือกโทนสีได้ด้วยนะคะ รถสีดำเราก็จัดสีดำด้านไปเลยค่ะ กระจังหน้าฟอนต์ F O R D นะคะนะคะ แล้วก็มีไฟด้านบนค่ะ แอล อี ดี นะคะ สามจุดเลือกสีได้ สีเหลืองก็ได้นะคะ สีขาวก็ได้นะคะสำหรับด้านล่างตรงนี้นะคะสเกิร์ตเราครอบเข้ามาเพิ่มความหล่อโดดเด่นให้กับตัวรถนั่นเองค่ะ เข้าชุดกันมาเลยนะคะ ครอบลงไปเลยนะคะสำหรับตัวด้านล่างของอินเตอร์คูลเลอร์ยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ตัวนี้นะคะมาชมไฟหน้ากันค่ะ ไฟหน้าเป็นไฟ multi-reflector นะคะ ที่เป็นไฟ daytime ส่องสว่างกลางวันก็มีมาให้นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกมีมาให้ด้วยค่ะ ใส่ครอบไฟหน้าเข้ามาเพิ่มความโดดเด่นเลยค่ะ มาค่ะ ตัวนี้นะคะช่วงล่างนะคะจะเป็นโช้ค monotube เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับล้อแม็กนี้นะคะ ทุกคนมาดูค่ะ เป็นยาง AT นะคะ แล้วก็ขอบ ยี่สิบ แบบนี้ค่ะ ทุกคนเลือกลายได้เองนะคะ เป็น Oasis ก็ได้หรือว่าเป็นลายไหนก็ได้นะคะ ช่วงล่างที่ลุงบอกไปนะคะ เป็น monotube ให้ความนุ่มนวลหนึบนะคะขับเป็นครอบครัวนะคะ สบายเลย feel แบบเก๋งเลยนะคะ แล้วก็ช่วงล่างนะคะ ตัวนี้เป็นปีกปีกนกอิสระสองชั้นนะคะ เสริมเหล็กกันโคลงมาให้ค่ะ ตัวนี้ด้านหน้าเป็นดิสเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะคะ ไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้เช่นกันค่ะ ฟิล์มนะคะ ติดมาให้เรียบร้อยค่ะ เป็น Hi-Kool เซรามิกนะคะ เลือกเปอร์เซ็นต์ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ รับประกันให้ถึง เจ็ด ปีเลยทีเดียวค่ะเบ้ามือจับใส่มาให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็กันสาดติดตั้งให้เพิ่มเติมค่ะ แล้วก็ตัวฝาถังน้ำมันนี่นะคะปลดล็อกแล้วก็ใช้งานได้เลยค่ะ แบบดีเซล แปดสิบ ลิตรนั่นเองนะคะ ขอบกระบะนะคะ พร้อมสำหรับใส่ roll bar นะคะสำหรับช่วงล่างด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นโช้คนะคะ แล้วก็แชสซีที่มีขนาดใหญ่โตมโหฬารเลยนะคะตัวนี้ก็ขับนะคะก็สนุกขึ้นนะคะ เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงช่วงล่างมานิดหน่อยนั่นเองค่ะสำหรับด้านหลังค่ะ มีที่เหยียบด้านท้ายตรงนี้เลยนะคะ มาดูเลยค่ะ สำหรับด้านหลังตรงนี้นะคะ ตรงโลโก้จะมีกล้องกะระยะจอดนะคะ มีอะคริลิกคำว่าสปอร์ตนะคะ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายผ่อนแรงหรือว่าฝาท้ายซีรีส์แบบนี้ค่ะ เปิดมือเดียวค่ะ นี่นะคะเบาวิวเลยนะคะ ให้ตั้งแต่รุ่นสปอร์ตขึ้นไปนั่นเองนะคะกันชนท้ายก็มีมาให้การตกแต่งนะคะ จะเป็นสไตล์สีเทากาไฟนั่นเองค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าโปรโมชั่นท้ายคลิปจะเด็ดเท่าไหร่นะคะ ออกรถนะคะ อย่าลืมนะคะ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หรือนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ หรือนะคะยังมีอีกชุดแต่งเต็มคันแบบนี้เลยนะคะ เราจะมาเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็คอมเมนต์น่ารักให้ด้วยนะคะ เจอกันค่ะ บ๊ายบาย
สำหรับภายในนะคะ ตัวนี้ก็พวงมาลัยหุ้มหนังค่ะ เป็นไฟฟ้านะคะ มีความแม่นยำในการขับขี่เนาะ มี cruise control นะคะ แล้วก็ฝั่งขวามือเป็นพวงมาลัยฟังก์ชันค่ะ ของหุ้มหนังมาให้เรียบร้อย แอร์แบ็กให้ไปถึงหกลูกนะคะ หน้าจอเป็น สิบจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ เป็นแบบ touch screen ภาษีภาษาไทยเลยนะคะ แท่นชาร์จไร้สายมีให้ค่ะ auto start stop ในรุ่นนี้ก็มีมาให้นะคะ มาตรฐานยูโรห้าครบถ้วนนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจรุ่นนี้นะคะลุงบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนขับคนเดียวก็สนุกนะคะขับเป็นครอบครั ต้องปลอดภัยค่ะ
สเปคที่เรียนมาไม่ต้องใช้เลยอ่ะ แค่โปรโมชั่นพูดย้ำโปรโมชั่น หมด ผมหมด เดี๋ยวรถจะเข้าออกแล้วเนาะ นะ
คันนี้เหรอ
เออเนี่ยเดี๋ยวพี่เอามาเช็ด มาทำแท็กแต่ว่ามันจะใส่แม็กตอนเย็นเรารอถ่ายปะล่ะ